โคตรเหมือนอะ
ตึงตึงตึง
โคตรเหมือนอะ
แกโดเรมอนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
รอยเฟกกันนะเล่นนะ
มันต้องมีสองคน มีคนเดียว สองคนก็ได้
อ่ะ ขึ้นแล้วถ่ายเลย
อุ้ยมันลื่นมาก เอามาจากว่าแล้วทำไม
ห้องเดียว
มันรอเราไง
อันนี้มันโกง ทำไมมันมันเอ็นไปอย่างเงี้ย เราควรไปทางซ้ายวะ
เออไปไหน
เอ้
เลี้ยวเต็มพิกัดเลยโอ้
โห เชื่อมือกับตันครับ เมื่ออันนู้นเอียงกว่าอีก
ว้าย
เอียงเอียงอ่ะ กำลังดำเนิน เร็วสิบเจ็ดรถแรงมากสิบเจ็ดรถแรงมาก เออตัดตึงตัดตึงตัด
โอ้ยข่าวที่เราเห็นเรือเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้อัดทันนะ
เรือนั้นปั่นแรงมากอะเรือพี่ไปอะ
อ่าเราสู้ปะล่ะ
จริง ไปครับคำโตโต
มันตรงเลยไอ้เบียววะ
แต่แต่แต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง ตึงแต่ตึงแต่ตึง
เออ
เอ้ย เอ้ย
ตึงเออเออตึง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 
แล้ววิวยังสวยแม่งร้องตึงตึงตึง
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง
ปั่นไปโบกมือให้ครูเบียร์ดิ
ไปไปจัดไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังจมสิบแปดเรืออาจุมากำลังมาปั่นด้วยดิเฮ้ยเดี๋ยวจมอาจุมา
มาเลี้ยวไม่ชนหรอก
อาจุมาแม่งเตรียมเตรียมเตรียมเออเตรียมกำหมัดแล้วนะ
เตรียมตัวรับแรงกระแทก ไอ้จีนไม่ปั่นอีกแล้วนะ
เจน
ไอ้จีนไม่ปั่นอีกแล้วนะ
ทำไมมันเป๋อะไอ้เจนปั่นด้วยดิ
อ่อนแล้ว
ปั่นได้ด้วยพี่
ก็หมดขายอะดิ
แล้วไหนบอกว่าขาย
มาปั่นเองเลยนะฉันเพิ่งขายฉันก็มาปั่นให้เนี่ย เอาไป
เราโดนไล่ตามอ่ะ เฮ้ย เราจะชนสิบหกแล้ว เด็กมันสู้ ว้าวอะไร อันนี้อะไรอ่ะ ติดตามสารคดีเป็ดน้อยได้ที่นี่
เออเออ
งงก็แน่
ไปแล้ว ปีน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 
โอ้ยปวดเข่า
เอ้ย อ๋อ สลับ สลับกันนี่นะ
หยุดไม่เอา
อยากแบบ
ไป จิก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  สนุกไหม
สุดยอดอ่ะ
ผมปั่นมาสามสิบนาทีแล้วคุณ
สวัสดีจ้าเบ๋
จนแล้วจนแล้ว จนแล้ว ไป เลย
เอาสักหน่อยครับเอาสักหน่อย
น้ำเย็นเจี๊ยบนะคะ
อีกพักรถก่อนได้ไหม
ไม่ จะถึงอยู่แล้ว
ไม่ได้
เต็มจอ
สวย โดนฟาดทั้งสายนะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยหน้าคนนี้เขาวาดเหมือนนะเนี่ย
สวัสดีทุกคน อุ้ยผมสวยอะ ยังไม่ได้สระผม
ตอนนี้เราจะไปกินข้าวเย็นกันค่ะทุกคน
มันต้องมีอันนี้ด้วยถึงจะกินข้าวได้
ใช่แล้ว
มันคือ คูปองหกพันเราจะมาดูว่าไอเดียจะกินข้าวนานเท่าไหร่
คูปอง
ทำ challenge จะอิ่มเมื่อไหร่
ได้กินอ่ะ น่ากินอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้แนะนำสำหรับคนที่คุณไม่ถ่ายผมหรอ สำหรับคนที่กินมิ้นท์ช็อกแนะนำอร่อยมาก
มาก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 เฮ้ย มีกระจกเช็คอินทั้งสาม
เอมี่ลืมบอกว่ามันติดฟันนะ กินไหม
เอ่อคาราเมล
ไม่กินเหรอ
ดีใจแล้ว
กลับไป
ไปเข้าคำโตๆยัง
ยัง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 เขายังไม่เขายังไม่นับเวลาเลยกูก็บอกอยู่
ใส่ไปยังใส่เหรียญยังอ่ะ แล้วถ่ายไปด้วยไอโดไปแล้วไปแล้วสตาร์ทยังอ่ะ
Three point time over.
จ้า
รีวิวขนมนะคะ หวาน หวาน หวานหวาน
รีวิวทาโกะอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านแล้วทาโกเดสทาโกวัง
มันนิ่ม
ทาโกวัง ก็เขาปิดฝามาดูหน้ามันทำไมกล้องไม่เห็นหน้ามันตลอดเลยวะเอสมาเอาแล้วถุงครับพี่
มันกรอบให้ด้วย
กรอบ
เหมือน
กินไปสวบไม่อันนี้เขมือบไม่คือมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปีกมันเนาะมันเรียกว่าปีก
ใช่ปะ
อืมมันเรียกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะมันคืออะไร
อันนี้เป็นอย่างนี้แล้วแบบสามเหลี่ยม
ไม่ใช่
หนวดหนวดเหรอ
ไม่ใช่หนวดด้วยทั้งแมงตัวอะไรมั้ง
ขอตอบว่าเงาะ
เงาะอะไรปลาหมึก
แล้วคือลองลิฟต์แล้วแบบจ่ายตังก็ยื่นอย่างนี้ แล้วก็เห็นเป็นอย่างนี้ แล้วก็นึกว่าโดนต่อยกูตกใจตัวเอง
มึงต่อยอะไรแบบนี้หรอ
จิงโจ้เหมือน
เฮ้ยมันต้องนี้
เป็นกล้องเป็นกล้อง
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วสักพักมันก็ยกไหล่เว้ย
แบบนี้ทำไมอะ เจ้าของช่องบอกเอากูออกไป
เฮ้ย ยุ่งแล้วเว้ย อย่ามายุ่งเลยเว้ย วันนี้เราจะมาสอนวิธีเป็นจิงโจ้
มึงยังไม่จบคอร์สอีกเหรอ
ดูไหลดูไหลเรายกไหล่ขึ้นมาอย่างนี้
ไม่ได้ตัดลง
เอาลงอย่าตัดทิ้ง
ต่อยแบบติดกล้าม
มันพร้อมที่จะเจอภาพแล้วแบบนี้บนยูทูบไหม
เดี๋ยวดัง
มั่นด้วยไง
จบคอร์สแล้วนะคะอย่าลืมไปทำตามกันที่บ้านนะคะ
ใครจะทำ
แม่ตื่นมาเจอจิงโจ้ทำไงอะ
ไม่ลงเลยพ่อแม่โทรหาตำรวจช่วยด้วยค่ะลูกกันเป็นจิงโจ้
ข่าวหน้าหนึ่ง
กูดูอะไรอยู่
ไหนวะ
หมุนครบรอบแล้ว
อ่าฮะตัดผ้าไหมทีแกะออกแล้ว
มือบังมองเห็น
แม่งกะจะแกะดีๆอ้าวตาย เออ จินอยากได้ตัวอะไร
ตัวการ์ตูน
อะไร
ไอจินอดเล่น
เออตัวอะไรวะ
ตัวการ์ตูน
นี่นี่อันนี้อันนี้
โปเกป้อง
นี่
เอา ลองเอาด้านที่เป็นโปเกบอลลงดิมันจะเหมือน เอ้ย
นี่โพสท่าสวยนะเดี๋ยวลองให้มันวิ่งให้ได้ก่อน
เฮ้ย
สามแถวแบบงง
หนูไหวปะ
ๆมีเสียงอะไรในคลิปเราบ้าง เราก็อยากจะถามแค่นี้ละ
ใส่ตัวในรอเลยลูกสวมข้างนอกด้วย เสื้อข้างหลังไม่มี หาเลยใช่ไหม
เลข
เป็นผู้ชายคนเดียวเลย
โอ้
มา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 
สตอรี่สตอรี่
사진 찍어요 같이.
หลงอยู่ ขอขอให้มีแมวในคลิป
แต่ว่าตอนแรกอะกูจะทำมงกุฎ
เร็ว เร็วจริงๆโอ้โห แต่แต่มันแยงตาเดสนี่ โอ้เมื่อกี้
감사합니다.
ดูแล้วเมื่อกี้ ลูกเป็ดลง แล้วพ่อเป็ดไม่หันมาด้วยแม่เป็ด
คนครับเรา
โดนแล้วครับ
แพนกล้องไม่รู้แพนกล้องไม่รู้เขาหันมาเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็รู้เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็รู้ตอนที่เรา
ตอนตอนที่ กูก็หันหลังไปเลยอ่ะ เออ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนไม่รู้แต่ว่าพี่จินเสียตังค์ประมาณสามพันกว่าบาทก็คือเป็นแสนวอน ไม่ใช่แสนบาทนะคะแสนวอนค่ะยังก็แสนวอนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เสียเงินถึงแสนบาทก็เข้าใจได้
ลมอยู่ไดโซะ แล้วว่าไดโซะตรงนั้นไม่ได้ธรรมดา
หมดไปแล้วเลย เออ เออ
경북대학교 북문 앞입니다.
แนวนี้นะ ขยับเองก็ได้ งับ อุ้ย อุ้ย
อันนี้คือลูกอมนะคะทุกคน
สำคัญ สำคัญอะ ดูสำคัญอะ เดาคิดว่าใคร
สำคัญเดซน้อยเลยอะ
ลูฟี่
ผิดแกมั่ว
อยากได้ คุณเลน ไม่ก็น้องมุย ไม่ก็โอบานายไม่ก็เซนอิสึ
ทุกตัวแล้วนะ
เออ เอาทุกตัว แต่จะดีสุดถ้าได้คุณเลนเว้ยเพราะงั้นแกะวันพีซก่อน
แปลก
ไปดูเว้ย
ๆอยากได้ใคร
อยากได้โซโลไง นี่คือลูกอมนะครับ ไม่ใช่แล้ว หนึ่งสองสาม
มีอยู่ใน list ที่พูดเหรอ
ใน list ที่มันมีแค่โซโลอะซูเปอร์เลย
เหมือนไข่ จิ้งจก ทุกคนกล้องดูนี่นะครับ นี่คือตัวที่เราอยากได้ นี่แต่คุณเลน คุณซุยก็อยากได้ น้องมุยก็อยากได้
มันก็อยากได้
โอบาไน ไม่ใช่คุณเลน
เราไม่รู้จักเลยซ้ำอ่ะ
อ้าว
เอาด่าผมเฉย เห็นยัง
ได้ไอ้ทัน เฮ้ยได้พระเอกเลยนะเว้ย
ทำไมไม่เอาน้องสาวมา
ได้ลูฟี่แล้ว
ทำไมไม่เอาน้องสาวแกไม่ให้ฉันวะ ทำไม